สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงรู้รักพลังงานโดยปตท.สผ.กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับผมว่าตอนนี้เราไปหาอะไรเย็นๆทานกันก่อนดีกว่าครับ อ้าวน้องครับรีดได้ยังไงครับอันนี้มันตู้เย็นไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อนี่คือสิ่งประดิษฐ์ครับ
อ๋อสิ่งประดิษฐ์ใหม่ใช่ไหมครับเอาว่าตอนนี้เราไปรู้จักแนวความคิดของเจ้าสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้กันดีกว่าครับ สวัสดีครับท่านผอ.
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำความเป็นมาเกี่ยวกับเจ้าเครื่องเตารีดที่ใช้ความร้อนจากตู้เย็นหน่อยได้ไหมครับ
วิทยาลัยการอาชีพพระสมุทรเจดีย์ก็ได้ประดิษฐ์ตู้เย็นรีดผ้าขึ้น รายละเอียดเนี่ยก็จะขอให้ครูวิโรจน์คล่องแคล่วเป็นผู้แนะนำนะครับ
อาจารย์ครับช่วยอธิบายวิธีการทำงานของเจ้าเตารีดโดยใช้พลังงานจากตู้เย็นหน่อยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตู้เย็นนะครับปกติก็จะมีการระบายความร้อนไอ้แผงระบายความร้อนถ้าปกติแล้วนะครับจะอยู่ด้านข้างด้านหลังนะครับแผงความร้อนเนี่ยครับมันมีการระบายความร้อนออกไปความร้อนที่ได้เนี่ยมันก็สูญเสียทิ้งไปโดยใช้เหตุนะครับไอ้แผงคอยร้อนที่ถูกระบายความร้อนเนี่ย
ครับผม ครับผม
นะครับเราเอามาขดนะครับเป็นรูปไซเคิลเป็นรูปวงกลมนะครับ
ครับ
การขดเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการการคำนวณก่อนนะครับความร้อนถึงจะได้ที่อุณหภูมิที่ 80 องศา C ถึง 125 องศา C ต้นทุนในการคิดค้นนะครับอยู่ที่ 3,000
หลักการง่ายๆก็คือเอาน้ำความร้อนมาเข้าตัวเตารีดถูกไหมครับแล้วก็ให้ความร้อนของน้ำ
ครับ ใช่
ผ่านตัวแท่นเหล็กอันนี้แล้วก็เป็นความร้อนของมัน
ใช่ครับ
มันมีความอันตรายมากน้อยขนาดไหนครับจะมีตัวไหนควบคุมครับอาจารย์
นะครับ จะเป็นกล่องดำนะครับใช่ครับกล่องดำนี่คือถ้าเกิดมีกระแสรั่วไหลปุ๊บนะครับที่คอมเพรสเซอร์ชุดระบบ
นี่กล่องอันนี้นะครับ
protection นะครับจะเป็นตัวตัดไม่ให้การทำงานของคอมเพรสเซอร์ ทำงาน
หมอรู้สึกว่าจะไม่มีปลั๊กต่อไปกับที่อื่นเลยใช่ไหมครับแสดงว่าเตารีดอันนี้เนี่ยไม่ใช้ไฟฟ้า
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อ๋อก็ช่วยประหยัดพลังงานได้เยอะมากๆเลยนะครับสามารถ ใช้ความร้อนของเขาเนี่ยทำอะไรได้อีกไหมครับ
ก็สามารถที่จะต้มน้ำ
ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวทำน้ำร้อนใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โหท่านผู้ชมร้อนจริงๆนะครับเนี่ยอาจารย์ครับความร้อนของน้ำเนี่ยประมาณกี่องศาได้ครับ
80 องศาซีครับ
80 องศาเซลเซียสนะครับสามารถชงกาแฟได้เลย
ได้ครับ
ตู้เย็นนี้กินไฟเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
ลดลงครับปกติของตู้เย็นนะครับ
ครับผม
ก็จะกินที่อยู่ 1.5 แอมป์ตู้เย็นเนี้ยกินอยู่ที่ 1.2 แอมป์ซึ่งน้อยกว่าตู้เย็นปกติ
1.2 แอมป์ ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนอกจากตู้เย็นเครื่องนี้เนี่ยจะให้ความเย็นแล้วนะครับพลังงานที่หลงเหลือเนี่ยยังมาใช้เป็นพลังงานความร้อนได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้หมอก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วิโรจน์แล้วก็ผอ.ด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับผมสัปดาห์หน้าช่วงรู้รักพลังงานโดยปตท.สผ.จะมีโครงการอะไรที่น่าสนใจอีกนั้นท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามชมนะครับวันนี้หมอกลาไปก่อนสวัสดีครับ